มาเด้อมาเด้อ มาเลยจ้ามาเลยจ้า กำลังจะกินข้าวด้วยจ้า มีแจวมีจุมี ขาไก่
อุ้ยอุ้ย
ทอดขาไก่สมผัก
อุ้ย
ลวกผัก แจ่มมักเล่น
อ่ะเอาไปทาง มัด
มันจะกินเบิดป่ะ โอเค
หักครึ่งนำกัน
ปอกอย่างเห็นได้ เป็นคอคอหลอกใครแหละ
<laughs>
กินขาไก่พี่น้องกับสมผัก
กินข้าวเย็น
เด้ ขาไก่ทอด น่องไก่น่องไก่
อ่ะไปแล้วนะ คนละครึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่ง สบายดีแล้ววะ
<laughs>
<laughs> หลงเรื่อยเนาะ
สวัสดีสวัสดีพี่น้องขอโทษ บ่ได้บ่ได้อันสวัสดีพี่น้องอยากกินข้าวแห้ง มากินข้าวนำกันพี่น้องค่ะ ทอดขาไก่กับสมผักกับแจ่วแล้วก็แคเชียบ
ไปสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มากินข้าวนำกัน
จะบ่กิน
ทอดขาไก่อ่ะเป็นไก่ๆจะแซ่บพ่อแม่พี่น้องขาโตๆ
เอามึงย่อกูย่อ ยังย่ออีกผู้หนึ่งย่อก็ยังย่ออีกอยู่ คักเนาะตัวเนาะ
อืม
เปลี่ยนกันย่อ
เฮ้ยบอกจานมือเนี่ยจานน้อยไปดึงออกมาเนี่ย อืม อืม
หิวข้าวมันตะการ กินข้าวหน่อยหนึ่ง เช็ดแจ่วนะนึบถ้วย
อืม
ในบวงนะ
เช็ดเลย
มันเผ็ดโพดได้กู
บ่วงกับสองก้อน อืม
บ่เห็นหง
เอาเถอะ อืม
ใส่ละปูพอดี มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินข้าวไก่จะเจาะเหมือนกัน เอือใบตะหึงเดินบ่ก่อน
ไม่คิดหนึ่งหรอบ่
แซ่บไม่เห็นเอือบแบบนั้น มันนัว ไปซื้อมาเอือบใส่กระป๋ออ่ะ ไปปิ้ง ซื้อมาถุงใหญ่ๆ เนาะ นัวเลยเอือบนะ กินเจียวเหนียว กับสมผัก อืม
ลองหมู <laughs>
อืม บักพริกสุกมันบ่มันบ่เผ็ดได้ พริกดิบมันจังเผ็ดแห้ง
อืมลองหมู
ต้องนะ
อืมกัดลองหมู อืม
แซ่บบ่ มันบ่เผ็ดได้ เผ็ดบ่
เผ็ดเลย
<laughs>
เนื้อกันกันกับเผ็ดเนาะ
ปลาเล็กน้อยนะพี่น้องบ่จักความ
อืม
จักหน่อยมันยังจักความมันเผ็ดจนบ่กิน เจ้าในเผ็ดตัวให้กิน
หูยุ่มเผ็ดเนาะ
อืม ได้บ่บ่จักความยัง หนึ่งพัก ผักกะหล่ำ อื่นผลลูกสาวใจซื้อมา
อืม
เมื่อยขับรถไปการมางาน
นี่ซื้อขาไก่มาไว้ทอดไว้ดู ทอดทอดขาไก่
นะ
อืม
เอาเงินได้มาถือ
กินชิ้นบ่
<laughs> เนี่ย ทอดชิ้นนะ น้ำมันกินไม่ได้มันก็แล้วล่ะ มันบ่สู่กินข้าวอีนางๆ มันบ่อยากตุ้ยแล้วเนี่ย จ่อย ตะกี้หุ่นมางามๆเนี่ย มากินเอากินเอาแล้วก็ตุ้ยล่ะ
อเมริกาได้อยู่อเมริกา ยังยังน้อยโอเคอยู่พ่อแม่พี่น้องดู มันเขาใหญ่มันเขา กินเป็นเองนะโดโต
เป็นน้ำข้น มันกินน้ำหวานหลาย กินน้ำปั่นน้ำหยัง
ไปโรงเรียนเขาอยากอย่างเขาไปซื้อกิน กินเบิดใช่ไหมผักบุ
กินได้ไหม
มันเขาไปโรงเรียนไฮสคูล
ลูกมันเฮาก็บ่ได้ตุ้ยตอนนั้นนะมันตุ้ยตอนมันไป คอลเลจ ตะกี้มันบ่ได้ตุ้ย ไปอยู่เฮือนนั่นของเอื้อน้องซื้อกินเด้เงินก็หาได้ยกซื้อกินน่ะ
อย่างน้อยพ่อแม่คุมอยู่
แม่บ่ให้ตุ้ยได้อย่างน้อยขอให้รักษาบ่ให้ตุ้ย
ใหญ่มาเอาเขาอยู่นะเขาไปเป็นแล้ว
อยู่จังนะแต่ขับรถก็ยังนั่งทางหลังเขาล่ะแต่ก่อนลูกนั่งทางหลังเดี๋ยวนี้เขาถิ่มพ่อกับแม่นั่งทางหลังว่านี่ก็คือเจ้าคนชาวสี่ชาวห้าเออชาวเจ็ดชาวแปดล่ะ
แซ่บเนาะกินหมดเลย
กินได้ไหม
กินกินเบิดนะ
อืมแซ่บก็เอามานึ่งต้มกินอีกเด้อซื้อหัวหนึ่งก็นับละลาย
นึ่งอ่อนจังเนี่ยอืมยังบ่แพ้แค่วันใด
<laughs> บ่แก่เฒ่า <laughs> แก่คนเฒ่า
อืมเบิดมันบ่ขาไก่นี่จิ้มกินคุยกับน้ำกับแคทเสียบเนาะแซ่บพ่อแม่พี่น้อง
ชัดบักเด่น
อืม
เขาก็แข็งเนาะพวกไปก็ยังแข็งอยู่บ่เป็นหยังพวกไปก็แข็งแพ้หูต้องกินบักเผ็ดกัดคำเดียวนะเผ็ดแห้ง <laughs> ตะกี้โอ้ยมักแต่แถวพริกเผ็ดนะเดี๋ยวนี้ถอยแล้วเพิ่น
อืม
กินยัง
เพราะตับกุ้งยังน้อยเดียวไม่กินเบิด เอาเหลือกินมา ลูกกระเลอ กระลี่หมดตัวนี้บ่
ผักกะเหล่าคือเอาล่ะ
ฮะ
ผักกะเหล่าเจ้า
บ่บ่ กับกะปิก็ ซื้อกะปิมากินเบิดก็ไว้ใส่แก้วพ่อแม่พี่น้อง
อืมเป็นยังคัดตาวะ
มันมีแนวเข้าบ่ เบื้องใด อาบน้ำมันอาบน้ำมือตาชนะหรือหยอดตาก็ได้
คนตาหล่นบ่มันไม่ได้พับจะได้มันปั๊บ
มันก็เฮ็ดเวียกกันตั้งแต่ปั๊บเลยมันมาตา คือไม่แนว มา
ทาง
ทั้งเออ
ที่เส้นผม
อืม
ยังเป็นคนตาหล่นนะ
เขาก็บ่เข้าใจ
คนตาหล่นฮะ
มันขาดเนาะ
กินบ่เบิดแล้ว อีกนะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันแข็งกูแซ่บ
มื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง อุ่นน้อยหนึ่ง พี่น้องเดือนสามออกมาก็เอาอีกแล้วสนุก <laughs> ดอกไม้ค่อยออกมา
มันที่จะบ่มีหรอก
หมา บัดดอกไม้ค่อยออกมาแล้วอันดอกแอปเปิลบ่ดอกอัน แชรี่บ่ดอกอันพัมบ่นี่ มีหลายสนุกน้อยหนึ่งดามาแล้ว แต่บ่ถึงสิบ่หลายก็มันก็มันก็มาดดอกไม้ ดอกไม้มันบ่ค่อยเป็นหลายก็ญ้อนมันตกยามนั้นน่ะ แต่เบิดต้น
กายเนาะเห็นมันบ่มาน้ำหลังเชโนเห็นป้าแล้วเนาะ
งาฮัก งาฮักมักพับข่อย มักแคเล่มักพับ ปีกายบ่ได้กินเพราะหน่วย
อืม
แช่ดีนะ
มันตกเข้ามาจะคำเลย
บ่ได้กินจักหน่วยเลย เป็นดอกแล้วพอดี เดือนสี่วันที่สิบห้า
คุยเบิด
พอดีเลย
บ่หลายจ้ะ อืมพอละ อืม
พอดีเบิดเลยสนูอันมาโหยดอกไม้ข่อย มีแต่แอปเปิลเนี่ยบ่หล่นเนาะ
อืม
มักพริกก็บ่ได้กิน แอปเปิลก็บ่ได้กินเออแอปเปิลได้กิน มักแชรี่มักพัมบ่ได้กิน จิกไก่ให้พ่อเฒ่าน่ะกิน
เนาะ
เอากินนะจ๊ะปีนี้น่ะตกเบิดในเดือนสามใครอยู่เดือนสี่บ่ตกตกยามดอกไม้บานหมากไม้เนี่ยมันก็บ่จับล่ะมันถูกเย็น
ยามแดงมาแล้วโอ้ยมีแฮงพ่อแม่พี่น้องอยู่เมืองหนาวเนี่ย
มันก็บ่เลยหนาวหลวงหลายพายมาคือหยังดอก
แต่อยู่ไอโอวาตายเนาะจะเข้ามาอยู่เนาะรถเป็นเครื่องตีนบุ
เอาว่า
<laughs> พาอยู่ผู้หญิงเฉย
ชีวิตของข้อยอยู่ไอโอวาประวัติของข้อยอยู่ไอโอวาข้อยเป็นตาอยากหัวคือหยังพี่น้องถ้าบ่มีอันกล้องถ่ายไว้คันมีกล้องถ่ายไว้เอาให้ <laughs> สตอรี่เจ้าของ
พาเดี๋ยวตื่นกาล่มในกลางทางเลยมันมืดเมียไปแล่นมาจับผัวผัวก็จึ้งบ่อยู่บ่ฮู้เด้
มันมีไอหูเจ้าก็เจ้าละมันมันเป็นน้ำแข็ง
อืมมันดื่น
เป็นสโนแก้ว
อืม
กินได้ป่ะพอแล้วกินได้เห็นแน่
เรื่องแห้งกระดูกหมักอยู่แล้ว
ให้ผัวเห็นเขามาให้
ไปกินนอกจอฮอดโมงแล้ว
ฮอดโมงมาเช้าเบิดเวลา
ฮอดไทม์แล้ว
มันหลายคลิปยาวแล้วว่ะ
กินนอกจอ
โอเคพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเนาะพี่น้องเนาะกินแล้วเลยนี่ยังคำหนึ่งใบซ้ำสุดท้ายอยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุทุกคนเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทั้งหลายลูกๆหลานๆหมู่คู่ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งเด้อพี่น้องเด้อนอนหลับฝันดีตลอดไปจ้าสวัสดี